สวัสดีค่ะ เย้วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ Happy Sunshine Park กับเพื่อนๆนะคะ เราจะมาเล่นโกคาร์ทกัน เย่
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่
แนะนำเพื่อนกันดีกว่า ชื่ออะไรคะ
ชื่อแทนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้งครับ
ใช่ก็คือก่อนหน้านี้เราไปเล่นดีโบมานะคะ ทุกคนราคากลับมันก็ผ่านตรง Happy Sunshine Park นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโกคาร์ทกัน เย้
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไปค่ะ เย้
ขับเป็นไหมก่อน
เป็น
ฟิลเป็นนะ
เป็นเพื่อนเป็น
เพื่อนเพื่อนเป็นไหมเล่นโกคาร์ทเป็นป่ะเป็นนะ
เป็นครับเป็นครับ
ขอคันกลาง
อ่ะไปขอคนละสีเลยนะไปแม่เดี๋ยวมาตามดูกันเขามาเหมือนเขาไม่พร้อมเหมือนเขายังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออเหมือนเขาเหนื่อยๆที่อื่นมาไง
ใช่ เขาเพิ่งไปเล่นที่ไหนมานะ
เออ ดรีมเวิลด์
Dream World นะครับ <laughs> อย่างดิฟเลย <laughs> แม่แม่น่าไปเล่นด้วยนะเอาจริงๆเออโอ
เอางั้นเลยเหรอ ปล่อย้เขาเถอะ ดูกระดุกกระดิกมากเลยนะ
เออ โอ้ดิฟกันน่าดูเลยแม่
โอ้
ฉลับด้วยมีฉลับด้วย ขยี้มาเลยแม่หน้าเขาขยี้มาเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหสนุกกันเลย
ให้ให้มันไปไวๆเดี๋ยวเราเล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ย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 
เฮ้ยตรงนี้กันด้วยนะ
น้องทำอะไรน้องน้องทำอะไรน้องทำอะไร ไอ้ปุ้งรอก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยปุ้งไปไหนปุ้งไปไหน ดิบดิบดิบเอาไป ต่อต่อไปเลี้ยวต่อไปเลย จ้าเอ จ้าเอจ้าเอ เฮ้ยเฮ้ย ขับดูขับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ปุ้งเลี้ยว ไอ้น้ำน้ำน่าเล่นนะเนี่ย ใช่เหรอ ขอแซงหน่อยได้ไหมพี่ พี่ครับ ไอ้โบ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  ไอ้โบขอหน่อย ดูทำ โอ้ย ไอ้หนู แทนไปแทนไป ว้าว รถจะพังไหม ถ้าน้องไม่ไปไม่จะแซงน้องแล้วนะ สำหรับที่เรานะคะมาเล่นโกคาร์ทนะคะ กันที่ Happy Sunshine Park นะคะ ถือว่าเอ้ยเป็นครั้งแรกที่สนุกแล้วก็มันมากนะคะ ทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนคือแบบฟินมากสนุกมากใช่ไหม
ครับผมเพื่อนๆเป็นไงบ้าง
ครับสนุกเหมือนกันครับ
สนุกมาก
สนุกเหมือนกัน
เสียว
เดี๋ยว
คือรถมันไวมากทุกคนแบบรถใหม่ด้วยอะไรด้วย
แล้วดิฟได้ด้วยนะ
ใช่ ใช่แบบแวมอย่างนี้เลยอะทุกคน
อ่ะฮะถือว่าโอเค
ใช่คือรถมันใหม่รถมันดีอะทุกคนแล้วแบบขับมันมันไง
อ่ะฮะ
ใช่ถือว่าดีนะคะทุกคน
โอเคใครชอบก็ลองแวะมาดูได้นะครับค่าบริการห้ารอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ถูกต้อง
ถือว่าโอเคมากเลย
เย
เพื่อนส้นุกไหมเนี่ย
สนุกไหม สนุกค่ะ
หน้าหน้าเหมือนไม่ค่อยสนุกเลยอะฟิว
หน้าแบบสนุกอะไรเงี้ย
<laughs> สนุกอยู่นะเห็นเมื่อกี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่
Now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.